สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์นะคะ ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะ ก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ นี่เลยนะคะ เข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวคนหน่อยละกันค่ะ สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ V สอง เมื่อวานนี้ของ V สอง วันนี้อิงดาวลงคลิปให้ช่อง V หนึ่ง นะ ต้องขอกราบขออภัยด้วย เมื่อวานนี้อิงดาวติดธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้มาให้ทีเด็ดทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ แต่อีกช่องทางหนึ่งเมื่อวานนี้จัดไว้ให้นะคะ ทีเด็ดบอกต่อนะคะ ของอิงดาวนะ สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสองคู่ที่อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ V หนึ่ง นะ เป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง นะประจำนะคะวันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้งสองคู่กันเลยทีเดียว คู่แรกนะ เป็นคู่ระหว่างนะคะสโต๊กซิตี้พบกับทางด้านนะคะพอร์ตสมัธนะคะ คู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาของบ้านเรา คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้พบกับทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของบ้านเรา เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างสโต๊กซิตี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างพอร์ตสมัธนะที่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามเบสสามหกห้าสเตเดียมนะคะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา ห้า นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ แปด ปี สองพันสิบสี่ ค่อนข้างจะนานมากก็เป็นทางด้านสโต๊กซิตี้ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ต้องบอกว่าเกมในบ้าน ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมานั้นทำผลงานได้ไม่ดีเลย เพราะว่าชนะแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดด้วยกัน นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้กันทางด้านฮันสตี้มาด้วยที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างพอร์ตสมัธนะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านนะคะทำผลงานได้ไม่ดีค่ะ เพราะว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแต่เสมอไปสาม แล้วก็แพ้ไปสอง แต่นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้กับทางด้านเบอร์รี่มาด้วยที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เกมนี้นะ ทางด้านทีมเยือนอย่างพอร์ตสมัธพวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างสโต๊กซิตี้ก็มาในระบบเดียวกันระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะคะนี่ค่ะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างสโต๊กซิตี้ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดราคานะคะมาต่อค่ะที่ราคานะครึ่งควบลูกลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่นัดตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสโต๊กซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดห้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดห้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสโต๊กซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างพอร์ตสมัธนะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดเก้าสี่ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้ว <coughs> เรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดหนึ่งเจ็ด แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดเก้าสี่ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างพอร์ตสมัธจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนนะทางด้านเรทราคาเสมอนะคะณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา สามจุดสี่เก้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอ <coughs> เรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดห้าสาม แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสี่เก้า แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ <coughs> ว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกนะคะอิงดาวมองว่าถ้าดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างนะคะเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างพอร์ตสมัธเลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเรานะ <coughs> มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะก็เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้พบกับทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้นะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะอยู่ในอันดับที่สิบสี่ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะที่อยู่ในอันดับที่สิบแปดของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะเอสตันเกรดนะคะเวลาตีสองตรงค่ะต้องบอกว่าสถิตินะคะในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบสี่นะเป็นทางด้านเชฟฟิลด์นะคะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้าน เขาชนะไปสองเสมอไปสองแล้วก็แพ้แค่นัดเดียว นัดล่าสุดเก็บชัยชนะกับทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดมาได้ด้วยที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดก็ค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ห้า นัดหลังสุดของเขานั้นเป็นการชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสาม นัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้กับทางด้านลูตันทาวน์นะมาที่ สอง ประตูต่อหนึ่งกันด้วยนะ แล้วก็เกมนี้นะคะ ทางด้านทีมเยือนนะอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะ พวกเขานะก็มาในระบบ สาม สี่ สาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างบริสตอลซิตี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเรานะ ไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้า และเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้เปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคา สองจุดหนึ่งเก้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งเจ็ด แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดหนึ่งเก้า แบบนี้โอกาสที่ด้านเจ้าบ้านนะอย่างบริสตอลซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะเรทราคาน้ำนะคะณตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งหก ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์หก แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างจะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สามจุดหนึ่งหก แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์จะสามารถนะคะทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เหมือนกันส่วนทางด้านนะคะเรทราคาเสมอณตอนนี้นะที่เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสองห้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะหรือว่าเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเก้า แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สามจุดสองห้า แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ บอกได้เลยว่ามีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะคู่ที่สองนะที่วันนี้ดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างที่จ่ายน้ำล้นนะคะทั้งต้องบอกได้เลยว่าทั้งสาม เรทราคาหรือว่าทั้งสามทีมแบบนี้ยังไงนะคะบอกได้เลยว่าเกมนี้น่าจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลที่มีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันจริงๆยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เลยละกันค่ะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่านะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้นะอิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดนะคะส่วนบอลนอก วี หนึ่ง นะอิงดาวนะคะเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ฐานะช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คู่แรกค่ะอิงดาวนะขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมแยมพอร์ตสมัธค่ะ เลือกจิ้มนะคะ ไปที่เลทราคานะคะครึ่งควบลูกกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราเนาะแล้วก็คู่ที่สองนะอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะ เลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกค่ะ แล้วยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะ ที่เด็ดสวนบอลนอกนะคะ V หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะที่วันนี้นะอิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะผลประกอบการนะคะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดหนึ่งเลยละกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลย เลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี นะคะท่านใดที่สนใจนะอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง หรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดบอกต่อของอิงดาวแล้วก็สามารถนะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามนะคะเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม วี ไอ พี เนาะในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะมีนะคะแลกเปลี่ยนทัศนะบอลกันให้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้เลือกนำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยค่ะ ที่ แอท ไอ เอ็น จี หก แปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ